ผมวันนี้ก็จะมาร้องเพลงนะครับผม
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อผมชื่อวิชัยนะครับผมเออวิชัยชื่อเล่นเออชลวันนะครับผม แล้วก็จะมีวันนี้ก็
เป็นคนเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนเป็นคนเป็นคนแม่แตงครับผมอยู่บนดอยบ้านห้วยฟัดดาบครับผม
อำเภอ จะ
อำเภอแม่แตงบ้านห้วยฟัดดาบครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมถ้าใครถ้าเออถ้าใครได้รับชมหรือว่าได้รับฟังแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผม YouTube นะครับ YouTube
นี่นะครับแบบนี้นะครับ
YouTube ตอนนี้ก็
บรรยากาศรอบๆบ้านมันเป็นแบบนี้นะครับ
เออ ใช่ครับมันบรรยากาศมันเป็นแบบนี้
มัน โอ้โหลมแรงมากเลยเพื่อนๆ
นี่ครับนี่บรรยากาศดีเย็นเย็นลมเย็นนี่ครับผมก็ก็วันนี้ก็จะมาร้องเพลงเพลงภาษาลาหูนะครับผมเพลงภาษาลาหูเออเล่าเลยข้อกามาไล่ไม่เล่เล่าเลยก็เพลงภาษาลาหู
พอดีใช้สองภาษานะครับ
เออ ใช่ครับผมเขาเป็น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 เผ่าพี่น้องชนเผ่านะครับผมพี่น้องลาหูนะครับผมเป็นช่องช่อง
เพราะว่า
สตอรี่ channel นะครับผม สตอรี่ channel ใน YouTube นะครับผมเออช่วยกดติดตามหรือว่าช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเออเพื่อนๆทุกคนหรือว่าถ้าใครเห็นแล้ว
ช่วยกดไลค์กด
ก็
subscribe ด้วยนะครับ
เออกด subscribe กดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้ได้นะด้วยนะครับผมเพราะว่าใน YouTube นี่ไลฟ์สดนี่ก็ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน อ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ผู้ติดตามก็แปดสิบหกอยู่เลยอย่าไม่ถึงร้อยเลยอยากจะให้มันถึง หนึ่งพัน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้ครับก็ก็ช่วยติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาร้องเพลงนะครับ
เอา
โนอาซาติตาคือ กอฟุโดนิเวติยา ยะคือเวบาคาบีเจ้าตาลอ ชิตาเลเตยะเวเวบา มาสิเลเตยะเวเวบา คาเตเตเลโปเพ กาตุเล เวบะจีโปไกตูอาสุเตยะโทกามากา โปกุยะโกโทกะจามาโม อิกะซึเลซึบามากา ซาเปซึเลซึบามากา คาสุเตยะกาลากาตุเล เยซูคริสต์ตา เยซูคริสต์ตาเว งาเลโยโมเพเวโย งาทามาจุโก
เดี๋ยว
โชติไก
YouTube ขอตีเกิดใช่ไหม
กา โอปาเกมากาเจ งาฮูเววิบาทา จีฟูเลไทยขอลาตูเยซูคริสต์เว อสุเจกปาโจเว ท่อนที่สองนะครับท่อนที่สอง นับอันที่มาออกกันเลย เวบาชีโปไกตูอาสุเตยาโทกามากาโปกยะกอทกาจามาโมอิกะซึเลซึบามากาซาเปซึเลซึบามากาคาเทคาสุเตยากาลากาตุเล เยซูคริสต์ก็ตาเว งาเลโจโมเพเวโย งาทามาจุโกโชติไอกา โอปังกิมากะจิ งาฮูวิวิบาทา ชีฟูไลไทขอลาตูเยซูคริสต์เว อสุเจกปะจเว ยังมียังมีนะครับยังมีอยู่นะครับเอ่อค่าโฆษณานะครับผมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเอ่อท่องท่องสูงเนี่ยอะไรนะเมื่อกี้อ่ะ เยซูคริสต์ก็ตาเว งาเลยโมเพเวโย งาทามาจุโกโชติไอกา โอปังเกมากะจิ งาฮูเววิบาทา ชีฟูเลไทขอลาตูเยซูคริสต์เว อสุเจกปะจเว เยซูคริสต์เว อสุเจกปะจเว เอ่อสวัสดีครับผมแล้วก็ช่วยกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผมชูยูทูบนะครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย